ไม่มีไฟฟ้าสาธารณะซึ่ง ไฟฟ้าถนนนะครับ ไม่มีแสงสว่าง นะครับพวกเรานะครับ มีความต้องการตรงจุดนี้ เช่น หน้าโรงพยาบาลสิรินธร มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย พวกเราต้องการแสงสว่างตรงนี้นะครับไม่ทราบว่า ส่วนไหนมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะดำเนินการในส่วนนี้ให้พวกเราได้
ก็เป็นปัญหาใหญ่ของคนในชุมชนเขาคงมีความกังวลอยู่เหมือนกันนะคะว่าถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปกลางค่ำกลางคืนซึ่งมองไม่เห็นเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้และยิ่งช่วงนี้นะคะใกล้แล้วสำหรับช่วงของเทศกาลคือถ้าเกิดว่าเอามาติดไม่ทันในช่วงของเทศกาลปีใหม่เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะมี
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อา ค่ะ
ปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองหรือแม้แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลติดไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ผู้อำนวยการแขวงทางการทางที่2อุบลราชธานีคุณปรัชญานาถน้ำพองออกมาชี้แจงค่ะว่าถนนสายนี้เนี่ยเป็นความรับผิดชอบของแขวงการทางที่2อุบลราชธานีก็มีการตั้งงบประมาณไว้แล้วเพื่อที่จะนำไฟส่องสว่างถนนมาติดตั้งให้ในปีงบประมาณ 2559 ค่ะซึ่งเบื้องต้นก็รับทราบปัญหาทั้งหมดแล้วก็จะเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนค่ะ
ค่ะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าไฟส่องสว่างเนี่ยถือว่าเป็นสาธารณูปโภคสำคัญนะคะที่ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงด้วยนะคะ
ค่ะ ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าติดไฟส่องสว่างแล้วก็อย่าลืมเปิดด้วยเพราะมีอีกหลายพื้นที่ค่ะติดไว้แต่ไม่ยอมเปิดไฟไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรประชาชนก็บอกว่านี่ภาษีของฉันนะ
อืม ค่ะ เออ ติดแต่ไม่เป็น เออ ใช่ค่ะถูกต้องนะคะต้องติดตามกันต่อไปนะคะเรื่องนี้แต่ว่าช่วงนี้พักกันสัก